สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะฮะสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านอีกแล้วฮะเป็นรถแทรคเตอร์คูโบต้านะครับ รุ่น เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นั่นเองนะครับผม สี่สิบเก้า แรงม้านะครับผมเข้าใหม่นะฮะอีกคันหนึ่งนะครับ ตอนนี้มีให้เลือกหลายคันเลยฮะ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับคันนี้สวยนะฮะปีหกสองนะครับผม ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานสามนะครับคันนี้ สภาพเดิมๆนะครับลูกค้านี่เลยเป็นรถไล่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สีสันเดิมๆนะครับกองไฮดรอลิกยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับคันนี้อยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบสี่ชั่วโมงครับโอ้สวยมากนะฮะคันนี้ สวยมากเลยรอยตำหนิน้อยมากนะครับมีเล็กๆน้อยๆนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ สีคานใบมีดนะครับนี่ฮะ สีสันเดิมๆนะฮะไม่ได้เก็บงานนะครับผมนี่รอยถลอกบ้างเล็กน้อย เป็นรุ่นช้างศึกนะครับ เอ็ม ยู Series นะครับนี่นะฮะ รุ่นทีมชาติไทยนั่นเองฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับไทยแลนด์ สภาพโดยรวมโอเคมากนะครับสวัสดีลูกค้าใหม่ที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับ อันนี้เราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับก็ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะฮะทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook นะครับอันนี้ด้านท้ายนะครับ ดุมล้อเดิมๆไม่มีแกะถอดนะครับ พาววิดีโอนะครับ นี่ฮะจระบีเดิมไม่ได้ใช้งานนะครับ รถไล่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทะเบียนนะครับตง หกสามหนึ่งแปดอุดรธานีนะครับ สนใจสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยฮะคันนี้ การันตีความงามนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานสามนะครับลูกค้า เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับใครที่ต้องการรถแทรกเตอร์นะครับไว้งานไถไร่นะครับหรือลงนาก็ได้นะครับลูกค้านะฮะถ้าลงนานะครับกลัวจะหนักนะครับถอดเวทด้านหน้าออกนะครับสี่ก้อนเนี่ย ถอดออกนะครับ ก็ได้อยู่ นะครับ สวยๆเลยฮะคันนี้นะครับรุ่น limited ด้วยเป็นรุ่นช้างศึกนะครับ Thailand เอ็ม ยู Series นั่นเองนะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมกาดนะครับและด้านหลังเป็นผานสามนะครับบุกบุกเบิกนะครับเป็นสถานบุกเบิกนะครับงานไล่แน่นอนนะครับผมคันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท กับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง สภาพสวยๆเลยนะฮะ สวยมากหลังคงหลังคาปกตินะครับไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีแตกนะครับระบบไฟใช้งานได้ปกตินะครับระบบเกียร์แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับเป็นระบบ synchro shuttle นะฮะ ระบบ พี ที โอ สองระดับนะครับ มีห้าร้อยสี่สิบกับเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ สวยๆเลยฮะคันนี้ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เดี๋ยวลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดู นะครับนี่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 รอย น้อยมากสวยๆเงาเงา เรามาขับเคลื่อนดูนะครับ อันนี้ก็เข้าโฟร์วีลแล้วนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ ว้าว โอ้ แรงครับ สไตล์ เอ็ม ยู นี่ไม่ต้องกลัวครับ ระบบเกียร์นี่แน่นอนจริง กระโจนเลยฮะ อย่างแรง ครับ ออกตัวไม่มีหืดนะครับ นี่แล้ว ด้านหน้านะครับเดิมๆนะลูกหมากก็เดิม นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ปี หกสอง นะครับ รุ่น เอ็ม ยู Series นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด นะครับ ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ทั้งสองสาขานะครับ ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชร แล้วก็สาขาสองบ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ โทรสอบถามมาได้ แอดไลน์ก็ได้นะครับ แต่ช่วงนี้ถ้าเป็นอ่า เฟซบุ๊ก ทักแชทจะสะดวกกว่านะครับ พิมพ์ทรปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ทอทงรอเรือและเว้นวรรค ปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ทักในแชทจะสะดวกกว่าช่วงนี้ ต้องการดูคลิปนะครับ การทำงานก็ได้นะครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ราคาต่อรองได้ส่งฟรีในระยะทาง สามร้อย กิโลเมตรนะครับ สวยๆ สั่งซื้อออนไลน์ก็ นี่นะครับจำเลขทะเบียนไว้นะครับ เต่าเต่างูหกสามหนึ่งแปดอุดรธานีนะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานสามนะครับ ครั้งหน้าเราจะมารีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ